อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการเอากิจกรรมหรือธุรกิจที่ผิดกฎหมายขึ้นมาบนดิน ทำให้ถูกกฎหมาย เพื่อที่จะทำให้รัฐสามารถเข้าไปกำกับดูแลหรือมีรายได้ แต่ก็ไม่ได้ระบุ ชัดเจนมากนักว่าจะครอบคลุมเรื่องอะไรบ้าง บางพรรคการเมืองก็พูดถึงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ อันนั้นก็อาจจะมีเหตุผลต่างหาก เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับคนที่เข้าไปทำงานในเรื่องของบริการทางเพศบ้าง หรือมีความรู้สึกว่าเป็นธุรกิจซึ่งสามารถน่าจะนำมาสู่การควบคุมกำกับดูแลได้ ที่ผมเปรียบเทียบเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจบริการทางเพศเนี่ย มันยังมีประเด็นการเอาขึ้นมาบนดินนะ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่า มันอาจจะทำให้การป้องกันการค้ามนุษย์ นะการไปเอารัดเอาเปรียบหรือถูกล่อลวง ทำได้ง่ายขึ้น แต่ถามว่า มาเทียบกับกรณีการพนันอะไรครับที่จะมากำกับดูแลให้ไอ้กิจกรรมเนี้ยมันไปคุ้มครองไปปกป้องใคร